และคนคงจะเห็นแวบๆนะฮะว่าเอ๊ะหน้าคุ้นๆนะฮะแน่นอนครับเราหมายถึงหนึ่งในสมาชิกของบอยแบนด์ที่เรียกว่าอันดับหนึ่งในเมืองไทยครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการเต้นพักไว้ก่อนรวมถึงไมค์ก็วางไว้ก่อนนะครับมาเปิดในเรื่องราวของโรงเรียนสอนดนตรีนะครับเป็นใครจะไม่ได้นะครับเราหมายถึงป๊อปปี้พานุหรือว่าป๊อปปี้เคโอติกครับสวัสดีครับป๊อปปี้ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยตายต้องเรียก
สวัสดีครับ
โอ้
ว่าคุณครูแล้วสิ
<laughs> คุณครูเลย
คุณครูนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าหลายคนอาจจะเอ๊ะคุ้นเคยกับป๊อปปี้ใน
ครับ
การร้องการเต้น
อ่ะครับ
ค่ะ
คิดถึงการร้องการเต้นไหมฮะตอนนี้
คิดถึงนะครับจริงๆก็ที่มาเปิดโรงเรียนนี้ก็เพราะว่าเราชอบตรงนี้ด้วยก็คือเราทำมาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ค่ะ
เลยชอบในเรื่องดนตรีเรื่องเต้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เลยลองเปลี่ยนเอามาเป็นโรงเรียนดู
ครับ เอางี้
โรงเรียนชื่อเต็มๆว่า
Adlib
Adlib
Ad-lib
Studio
Studio
ก่อนจะพูดถึงเรื่องของโรงเรียนขออัปเดตก่อนก็คือ
ครับ
ค่ะ
หลายคนคงจะจำได้ว่า
ไปเป็นฮีโร่
ไปเป็นทหาร
เขาเป็น
เออ
อะไรครับผม
ทหารเรือครับ
ทหารเรือกี่ปี
6 เดือนใช้ปริญญาตรีเทียบ
อ่า ค่ะ
ใช่ก็เป็นลดหย่อนลงมา 6 เดือน
นะฮะต้องถามถึงเรื่องราวของความคิดโดยเฉพาะหลายๆคนเนี่ยกลัวการเป็น
ครับ
ใช
ทหารพอ่เราได้เป็นทหารคิดว่ามันได้อะไรกับการที่เราได้ใช้ชีวิตกับ6 เดือนการเป็นทหารนะ
จริงๆตอนไปเนี่ยคือก็เหนื่อยพอสมควรเพราะว่าผมไปช่วงประมาณตอนนี้ครับของปีที่แล้ว
เย็นใช่
ร้อนมาก
ร้อน
<laughs> ร้อนมากใช่แต่คือพอออกมาเนี่ยพอเราคิดย้อนกลับไปคือเราได้อะไรที่มันหาที่อื่นไม่ได้ครับ
เออ อ่าฮะ ครับ
ได้ระเบียบวินัยอะไรครับและที่สำคัญได้พูดคุยกับคนที่
<laughs> ค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่ได้เข้าไปเราคงไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาได้ฟังเรื่องของเขาอะไรอย่างนี้ด้วยครับก็
โอ้หล่อเลยนะเนี่ย
โอ้น่ารักเลยอ่ะฮีโร่ขวัญใจสาวๆไงอย่างที่บอก
นะฮะ ตอนเป็นทหารเรือเนี่ยพอเราจบปุ๊บเนี่ยน้ำหนักลงไหม
น้ำหนักลงไหมก็
หรือว่าอ้วนขึ้น
คือนิดนึงนะว่าพอมีโอกาสได้กินก็
กินเยอะสิ
ค่ะ
จะรีบกิน <laughs> เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำอย่างอื่นใช่
<laughs> จะไม่ได้กิน
นะฮะ
ต้องรีบกินรีบให้เร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเป็น6 เดือนที่คุ้มค่า
คุ้มค่า
นะฮะแล้วก็ถามถึงแฟนคลับบ้างมีโอกาสจะเจอแฟนคลับไหม
ครับ ก็ได้เจอล่าสุดที่คอนเสิร์ตของทางโรงเรียนเป็นโครงการที่เราทำขึ้นมา
อืม อืม
ร่วมกับมูลนิธิอย่างเงี้ยครับก็เป็นการเปิดหมวกเล่นคอนเสิร์ตหาเงินเข้าการกุศล
ครับ
ว้าว
ก็ได้ไปเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้เจอแฟนๆอยู่บ้าง
นะ ฮะเดี๋ยวถามสิ่งที่แพตตี้คาใจเลยกับ
อ่า
Ad-lib
Adlib Studio เป็นยังไงที่มาที่ไปทำไมถึงหันมาจับแล้วก็มาเปิดโรงเรียน
นะฮะ
ที่มาที่ไปจริงๆแล้วตอนแรกก็คืออย่างที่บอกคือผมชอบเรื่องนี้อยู่แล้วแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ได้ร่วมมือกับหุ้นส่วนผม3 คนที่เป็นคุณครูอยู่แล้วด้วยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนเราเรียนดนตรีตั้งแต่เด็กก็เลยอยากรู้ว่าเราสามารถผมอยากแบบเอาดนตรีที่เราเรียนมาเนี่ยแบบลองมาพลิกดูโดยการเปิดโรงเรียนแล้วก็ตั้งคอนเซปต์ใหม่ขึ้นมาเช่น
ครับ อืม
เอาไปพ่วงกับอย่างอื่น
อืม
เหมือนว่าเราเรียนดนตรีเนี่ยธรรมดาเราจะเห็นโรงเรียนดนตรีเรียนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ไปพ่วงกับสิบล้อบ้าง
ค่ะ เออไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเป็นพ่วง
เขามีความโดดเด่นอยู่ที่ไปพ่วงเนี่ยแหละแต่ไปพ่วงกับอะไรให้เขาเล่า
ใช่ก็คือ พยายามจะเอากิจกรรมหลายๆอย่างมาพ่วงกัน
อืม
ค่ะ
เหมือนเราอย่างต้นปีที่ผ่านมาก็ได้ทำกิจกรรมชื่อโครงการ1ให้2
ครับ
2ให้3
อืม
โอ้ดีจัง 1ให้ 2 2ให้ 3
คือเราไปหาเด็กกลุ่มหนึ่งมาแล้วเราสอนดนตรีให้ไม่คิดค่าใช้จ่าย
ค่ะ เขา
อืม
อืม
ฟอร์มวงขึ้นมาครับแล้วก็ไปเล่นเปิดหมวกตามที่ต่าง
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับแล้วก็
ก็คือจะเน้นไปที่เรื่องของมีกิจกรรมให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมจริง
ใช่ให้กิจกรรมได้ทำ
เดี๋ยวถามเลยดีกว่าว่าถ้าเราจะแบบแบ่งชัดเจน Ad-lib ที่เป็นโรงเรียนของป๊อปปี้เนี่ย
ครับ
ๆมีสอนอะไรบ้าง
ครับ
สอนอะไรบ้างอย่างแรก
จริงๆอย่างแรกเราสอนเปียโนสอนร้องเพลง
ค่ะ
ในส่วนของดนตรีก็คือสอนเปียโน
เปียโนร้องเพลงแซกโซโฟนกีตาร์ไวโอลิน
ร้องเพลง
อะไร
อืม
อ๋อ
เงี้ยเราสอนครบครับ
ก็ครบนะ
เบส
จากครูคนเดียวหรือว่าหลายๆคน
หลายๆครูหลายๆคนมีครูหลายๆคน
ค่ะ
แล้วเต้นเราก็มีฮิปฮอปแจ๊ส
อ๋อ
โอ
cover บัลเล่แล้วก็มีสอนศิลปะ
้ นี่เขาอยากฮิปฮอปเนี่ย
หืดหอบอะสิฮิปฮ
ที่
เออ
อปอะไรล่ะ
คอนเสิร์ตเขาได้อยู่นะผมเคยเห็น step
โอ้
ใช่ไหม
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวจะหนาว
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์อย่า
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยว
นะฮะ
พูดอย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวต้องทนดู
โชว์
ถามถึงเรื่องของการเริ่มตอนนี้มาสักกี่เดือนแล้วครับ
ครับตอนนี้มาประมาณ5 เดือนครับ
ครับผม
อ่า
ก็ได้ทำกิจกรรมไป2อันก็คือการกุศลเราอยากเน้นการกุศลทุก
อืม อ่า
ค่ะ
ปีพยายามจะทำ2งานที่เป็นแบบเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับให้
อืม
ค่ะ
เด็กๆที่เรียนได้เอาวิชาที่เรียนไปสามารถนำกลับมาให้สังคมได้
อืม
เนี่ยครับพอมาเรียนปุ๊บเราก็สามารถเอาดนตรีมาสร้างความแตกต่างในสังคมได้อะไรอย่างนี้
ผม
ก็คือเป็นอะไรที่เราจะเน้นตรงนี้ด้วย
อืม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการพ่วงแสดงว่าใครที่ไปเรียนที่โรงเรียน
ค่ะ
Ad-lib เนี่ย
ครับ
ก็คือร้องด้วยแล้วก็อาจจะ เรียนเพิ่มเติมอย่างอื่นด้วย
ใช่คือเหมือนว่าเราเรียนคอร์สเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วเราก็คือเรียนไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกๆกี่เดือน2เดือน3เดือนเราจะจัดกิจกรรมขึ้นมา
อ่า
มีโชว์อ่า
ซึ่ง มีโชว์น้องๆก็สามารถเข้ามาร่วมได้เอาความรู้เนี่ยมาทำการกุศล
ค่ะ
อืม
อือฮึ
มาออกไปเล่นข้างนอก
อ่า
ค่ะ
เราจะจัด jam session คือว่า
ครับ
ค่ะ
โอเควันนี้ขอนัดทุกคนมาเรามีนักดนตรีมาด้วยลองเล่นกับนักดนตรีดู
อ่า เหมือนเจอสนามจริงหรือ
เหมือนเจอสนาม
อ่า
จำลองมาประมาณนั้น
จริงใช่เหมือนเราก็เล่นคอร์ดไปเรื่อยๆแล้วอ่ะลอง improvise ดู
อ่า
ว่าทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนั้นก็มี musical
ครับ
อ๋อ
และละครเวที
ละครเวท
เห
ี
ใช่ใช่เมื่อต้นปีจัดไปเรื่องหนึ่ง
รอ อืม
ค่ะ
ของปิดเทอมภาคโรงเรียนไทยเป็นบรอดเวย์รวมๆครับมีแอนนี่มาทิลดาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องอะไรเอ่ย โอ้ อือฮึ
อืม
ตอนนี้ก็คือเพิ่งซื้อลิขสิทธิ์มาจากอเมริกา
โอ้โหไม่ใช่เล็กๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ก็คือดีคือเป็นโรงเรียนที่เหมือนกับแบบไม่ใช่เรียนอย่างเดียวอ่ะให้มี
ใช่ใช่
เออ
เวทีที่เราได้โชว์
ใช่ ใช่
อืม
ด้วย
คือเราเรียนปกติไปด้วยแล้วเราก็พยายามจะหากิจกรรมเสริมมาให้น้องๆจะได้แบบ สนุกสนานกับการเรียนได้
ค่ะ
อืม
ค้นพบอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะแอบถามฮะ4-5 เดือนที่ผ่านไปของ Ad-lib เนี่ยนะมีการแบบส่งหรือว่าดันเข้าไปออดิชั่น
ครับ
เออ
หรือว่าเวทีอื่นๆไหมมีไหม
ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปด้านแบบ เนี่ยครับงานสังคมอะไรอย่างนี้
อ่าสังคม
อ่าฮะ
แล้วก็
ต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่เหมือนแบบ
เออเออ
พอเราเห็นว่าน้องๆเขาเอาความสามารถเขาเนี่ยไปเล่นเปิดหมวกอย่างได้เล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์เล่นที่สวนรถไฟ
อ่า อ่า
ค่ะ
ที่อะไรเงี้ยครับเขาสนุกกับการเล่นแล้วพอเราเอาเงินตรงนี้ไปมอบให้เครือข่ายมูลนิธิ
อืม
คนพิการเนี่ยครับ
อืม
เราได้ไปเล่นที่นั่นด้วย
อืม
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
ภูมิใจ
ภูมิใจว่าสิ่งที่เขาหาเงินมาเนี่ยเขาสามารถสร้างความแตกต่าง
อือฮึ
ให้กับมูลนิธิได้
แบบนี้แหละเดี๋ยวอีกหน่อยมีงานอีเวนต์ติดต่อไงเออ
นะต่อยอดต่อยอด
ใช่ใช่
เอ๊ะถามฮะลูกศิษย์หรือว่านักเรียนที่มาเรียนเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งมาจากแฟนคลับหรือไหม
ก็มีบ้างนะครับก็คือที่เห็นจาก Instagram อะไรอย่างงี้
อ่า
ใช่ก็มี
ก็มาจากแฟนคลับบ้าง
ด้วยใช่
อยู่แถวไหนฮะ Ad-lib
อยู่ทองหล่อครับ
โอ้โหที่ตั้งถูกใช่
โอ้โห ใจกลางเมืองนะ อ่า
อืม นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เรารักตั้งแต่
ใช่ทองหล่อ ใช่
ค่ะ
เด็กๆแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ถามถึงเพื่อนๆบ้าง
ครับ
คิดว่าจะชวนทับ K-OTIC ในสมาชิกที่เราคุ้นเคยมาช่วยสอนไหม
เนี่ยเขาคงมีก็คือกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราทำเนี่ยแล้วก็พยายามจะร่วมมือกับคนที่เป็นแบบคนที่มีฝีมือหรือมีความ
เออ เออ
ค่ะ
สามารถนะครับเข้ามาเรื่อยๆก็อาจจะชวนมาว่าเอ้ยโทโมะมาสอนเต้นไหม
อืม อ่
แม่
เขื่อนมาสอนการแสดงไหมอะไรเงี้ย
า หรือว่าจะมาสอนในเรื่องของการลดน้ำหนักต้องชวนเคนตะ
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> ต้องอัปเดต
อันนี้ขอไม่พูด อันนี้ขอข้าม
<laughs> คือต้องอัปเดตว่าถ้าหลายคนคุ้นเคยกับ K-OTIC เนี่ยก็จะคุ้นกันทั้งป๊อปปี้เคือนโทโมเคนตะแล้วก็ชองเบ
ครับ จงเวใช่
ค่ะ
สี่คน
ครับ
เจอครบไหม
ก็เจออยู่เรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ผมจะเจอ ล่าสุดได้เจอเขื่อนกับโทโมะ
เขื่อน เขื่อน
อืม
ใช่ใช่
อ๋อนะฮะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนที่หลายคนคุ้นเคยกัน
เติบโตกันด้วยกันมา
จงเบก็เพิ่งเจอเพราะจงเบเพิ่งกลับมาจากเกาหลี
ใช่นะ
อ่า
ใช่
มีโอกาสจะแบบว่ากลับมาขึ้นเวทีอะไรพิเศษพิเศษพร้อมๆกันไหมเออ
อยากฟังเพลงเออ
ก็ยังคุยกันอยู่นะครับก็คือถ้ามีโอกาสแล้วก็แบบจังหวะมันได้อะไรได้ก็คงอยากทำกันอยู่
อืมนะฮะ
ก็ต้องรอดู
ก็เรียกว่าได้ remind ถึงความเรียกว่ายิ่งใหญ่มาก <laughs> ของ
ความฮอตความฮอต
K-OTIC นะฮะแล้วกลับไปที่ในส่วนของ
ค่ะ
Ad-lib
เด็กๆเออเด็กๆตอนนี้ลูกศิษย์เยอะไหมคะ
ครับ
เออ
ก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เราเปิดมา
มากน้อยแค่ไหน
5-6 เดือนเนี่ยครับก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วทุกครั้งที่จัดกิจกรรมก็จะมีน้องๆใหม่ๆเข้ามา
ครับ แอบถามค่าใช้จ่ายครับแพงไหม
อ่า
ค่าใช้จ่ายค่าเรียน
ค่าเรียน
เราไม่แพงนะครับก็ถ้าเทียบกับแถวๆนั้นก็เป็นคอร์ส8 ครั้งเลยครับก็
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีลดราคามีอะไรเรื่อยๆ
มีโปรโมชั่น
ถ้าเกิด ถ้าเกิดอยากจะเรียนกับตัวน้องป๊อปปี้เองเลยคือป๊อปปี้สอนเองด้วยเลยหรือเปล่า
ส่วนใหญ่ผมจะดูแลเรื่องเวิร์กช็อป
อืม
กิจกรรมไปข้างนอกอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
เวลาทำวงอะไรเงี้ยครับปลายปีนี้ผมจะจัด
เป็นอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังว่างั้นเถอะ
ใช่
ปลายปีนี้ทำไม
ปลายปีนี้จะจัดกิจกรรมคล้ายๆที่เราเคยทำมาคือเป็นเพื่อสังคมการกุศลอีก
ค่ะ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรเท่ๆหรือว่าอยากให้ลองทำดูก็ลองเสนอมาที่เพจของโรงเรียนก็ได้แล้วเดี๋ยวผมลองไปดูว่าทำได้หรือเปล่าอะไร
ครับ
อืม
เดี๋ยวช่วงท้ายคงจะได้ฝากกันนะฮะถามถึงเรื่องราวของการต่อยอด
ค่ะ
ครับ
หลังจากที่เราเปิดมาสัก5-6 เดือน feedback ดีละ
ครับ
โปรเจกต์ต่อๆไปนอกเหนือจากจะมีปลายปีแล้วจะมีการขยายไหม
มีการขยายไหมตอนนี้ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับอย่าง musical ที่เราทำเนี่ยเราก็ได้ร่วมมือกับผู้กำกับที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกเหมือนกันซึ่งก็เก่งมากพี่ลูกปูนนะครับก็
อืม อืม
ค่อยๆขยายอย่างครั้งแรกเราทำ เล็กๆที่อาจจะไม่ใหญ่มากครั้งนี้เราก็ซื้อลิขสิทธิ์
ครับ
ทำบนเวทีจริงจ้างแสงสีเสียงมาจัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม เมื่อกี้แอบคุยกับแพตตี้ว่าเอ๊ะในเรื่องของอายุนี่จำกัดไหมอะเด็กสุดในโรงเรียนตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้เด็กสุดโรงเรียน3 ขวบครึ่งครับ
อื ม
เล่นเปียโน
3 ขวบครึ่งไปทำอะไรเนี่ย
เล่นเปียโนเล่นเปียโน
เล่นเปียโน
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วโตสุดของเราตอนนี้ก็ ถ้าพี่เสิร์ชได้มั้ง
25เหรอ
ประมาณนั้น
<laughs> รับพี่เสิร์ชไปถูบ้านไหมล่ะทำความสะอาด
บ้าแล้วตอนนี้อายุมากสุดประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่40นะครับเป็นคนทำงานแล้ว
ค่ะ
เกลียดอ่ะ
อย่างบรรยากาศที่เราเห็นในวิดีโออันนั้นคือสถานที่จริงป่ะคะ
เออ
สถานที่จริงครับนี่สถานที่จริงใช่
โอ้โหสวยมากสตูดิโอสวยมากดู
มี
ครับ
สิน่าเรียนอ่ะ
กี่ชั้นมีกี่ชั้น
มี2ชั้นครับ
โอ้โห
น่าเรียน
บอกตำแหน่งชัดเจนหน่อยที่ตรงไหน
อยู่ตึก Liberty Plaza ทองหล่อ
เดี๋ยวกันนะถ้าเรามาจากทางสุขุมวิทเลี้ยวซ้าย
ครับ
อยู่ตรงสะพานสุด
แล้วก็
เดี๋ยวก่อนถ้าเลี้ยวซ้ายปุ๊บอยู่ซ้ายมือหรือขวามือ
ใช่ ถ้ามาจากสุขุมวิทใช่ไหมครับสุดถนนแล้วก็อยู่เทิร์นใต้สะพานอยู่
ขวามือ
ไปเลยไป
<laughs> จะไปถูบ้านให้น้องเขา
จะว่าเหรอ
ทำความสะอาดให้เขา
นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งลายที่เป็นการต่อยอดจากการ
ครับ
ที่เราฝันเรารักแล้วก็ได้รับมีประสบการณ์ด้วยนะได้ใช้ในส่วนที่เราเก็บเกี่ยวจากคุณครูต้องบอกตอนที่อยู่ในสังกัดก็ได้เก็บเกี่ยววิชามาเยอะไหม
ครับ ตอนที่ร้องเพลงใช่ไหมครับโอ้ก็เยอะพอสมควรเพราะว่าเราเหมือนว่าผมก็ได้มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตได้โอกาสทัวร์ต่างจังหวัด
ค่ะ
ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะเปิดว่าดนตรีเราสามารถไปได้ไกลขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมเนี่ยเผื่อว่าหลายคนอยากจะดูคลิปนี้เข้าไป search คำว่าอะไรครับใน YouTube
Adlib Studio BKK ได้เลย
@LibStudio BKK
ครับ Adlib Studio Bangkok
นะครับ
สตูดิโอสวยอ่ะ น่าไปเที่ยวแล้วเนี่ย
แหมแอบดูข้อมูลมา
เออ
มาได้มาได้ผมจริงๆ
300 ล้านนะจ๊ะ
เป็นโอ้โห
เอาละ
โอ้โห
เกินไป
ใช่มีร้านกาแฟอยู่
มีร้านกาแฟ
เอาเลยครับ
ใช่ครับก็มีร้านกาแฟเล็กๆข้างหน้าก็คือทำกันเองก็ถ้าใครอยากจะมากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็มา
ด้วย ไป hang out ก็ได้ว่างั้นเถอะอยากจะไปเจอป๊อปปี้ก็แวะไป
hang out ได้ อ่า
ป๊อปปี้อยู่ประจำทุกวันไหม
ได้
เกือบทุกวันครับเกือบทุกวัน
ครับผม นะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรายที่หลายคนสนใจนะครับเอางี้ให้ป๊อปปี้ได้เชิญชวนแล้วก็แจ้งดีกว่าว่าเรามีโรงเรียนของเราแล้วครับเชิญครับ
ครับผมก็ขอฝาก
ฝากค่ะ
Adlib Studio นะครับเรามีสอนทั้งร้องเพลงเต้นเปียโนไวโอลิน เต้นพูดไปแล้ว <laughs> เต้นเปียโนไวโอลิน jam session กลองนะครับศิลปะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับที่
ครับ
adlibstudiobkk.com นะครับหรือว่า Facebook Page adlibstudiobkk เหมือนกันก็มีทุกคอร์สอยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูว่า ลองมองอะไรใหม่ๆดูลองเปิดดนตรีหลายหลายมุมมองนะครับแล้วเรามีกิจกรรมเยอะมากๆใครที่สนใจมาช่วยกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการกุศล musical หรือว่าการทำ คืนอะไรให้สังคมเนี่ยก็ด้วยดนตรีหรือว่าศิลปะก็เชิญเข้ามาพูดคุยกันได้ครับเรายินดีที่จะรับฟังทุกอย่างแล้วก็พยายามจะทำโปรเจกต์หน้าให้สนุกที่สุด
ครับ คือพูดง่ายว่าลองเข้ามาคุยก่อนว่า
ค่ะ
เราน่าจะมีทางหรือว่าทิศทางไปทางไหน
ใช่ใช่เหมือนว่า
เรื่องการร้องเรื่องการเล่นดนตรี
ครับ
หรือว่าใครที่ยังแบบไม่เจอ
เพราะว่า
ยังหาตัวเอง
พรสวรรค์ของ
ใช่
ไม่เจออ่ะ
ตัวเองก็ลองมาก็อาจจะเจอพรสวรรค์ที่ใช่จาก
หาตัวเองไม่เจอ ใช่
Adlib Studio ก็ได้
เพราะว่าบางทีเราเล่นดนตรีเราไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรแต่พอเรารู้ว่าเฮ้ยเราเล่นแล้วเราสามารถ
ครับ จีบหญิงไงเด็กว่าจีบหญิงเล่นกีตาร์จีบหญิงนี่
<laughs>
ก็ได้เหมือนกันนะอย่างนั้น
เออ
ได้นะ
นี่เหรอได้ไหม
<laughs> ใช่ก็ลองมาหาดูว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจสำหรับเราแล้วเราที่โรงเรียนก็จะคอยไกด์ให้
นะฮะ
ค่ะ
เผื่อว่าฟังไม่ทันนะฮะฝากทิ้งท้ายกันกับในส่วนของ Facebook แล้วก็ IG ครับปิดท้าย
ครับ adlibstudiobkk ครับ .com นะครับอันนี้เว็บไซต์แล้วก็ facebook.com/adlibstudiobkk ครับ
นะฮะอันนี้คืออีกหนึ่งการต่อยอดของการทำงานของเขาแล้วก็เรียกว่าเราน่าจะต้องติดตามต่อไปกับความสำเร็จของเขาด้วยฮะกับป๊อปปี้พานุหรือว่าป๊อปปี้เคโอติกขอบคุณป๊อปปี้
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะไปเรียนสิพี่เสิร์ช
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
ไปเรียนตีกลองจีบหญิง
บัลเล่
อืม
เออ
บัลเล่
แม่ก็ดีดีนะเออ
แค่นี้นะนะฮะ